ต้องการยาการที่น้องเขาได้รับเขาก็บ่ได้อยู่ เขาก็บ่ได้อยู่ ชาวบ้านเนาะมันบ่เข้าใจในระบบ มันก็เลยว่าหนึ่งบ่ต้องเอารถลง
มา ชี้แจงแล้วก็แจ้งความดำเนินคดี นะคะ กับผู้ที่ เอาภาพเรื่องของการออกเหตุ การแพทย์ฉุกเฉินของโรงพยาบาลภูหลวง ไปนำเสนอโดยใช้ข้อมูลเท็จในเรื่องของเวลา นะคะ เนื่องจากทางโรงพยาบาลได้ไปตรวจสอบกับน้อง ที่อยู่ในเวร แล้วก็จากกล้องวงจรปิด รวมทั้งเวลาสั่งการ โรงพยาบาลภูหลวงยังคงออกเหตุ รับผู้ป่วยในเวลามาตรฐาน เวลา สามสิบ นาทีเป็นข้อมูลเท็จ จากศูนย์สั่งการจนถึงน้องถึงเหตุเนี่ยพยาบาลสองคนที่ไปถึงเหตุที่ผู้ป่วยเกิดประสบอุบัติเหตุอยู่เนี่ย ใช้เวลา สามถึงสี่ นาทีเท่านั้น ค่ะ ด้วยเหตุผลและหลักการว่าทำไมต้องรีบออกไปเนื่องจากว่า ได้รับข้อมูลจากศูนย์สั่งการว่าคนไข้หมดสติ รอเวลาไม่ถึง สองถึงสาม นาทีจะพบว่ารถสว่าง มูลนิธิสว่างก็มาถึงนะคะ รวมเวลาทั้งหมดตั้งแต่ออกเหตุจนถึงดูแลผู้ป่วย และรับผู้ป่วยกลับไปรักษาดูแลที่ห้องฉุกเฉินใช้เวลา สิบแปด นาที นี่คือข้อมูลข้อเท็จจริงของโรงพยาบาล ดิฉันในฐานะตัวแทนขององค์กร โรงพยาบาลภูหลวงซึ่งเป็นหน่วยงานราชการ เราพร้อมที่จะนำเสนอข้อเท็จจริง และเราพร้อมที่จะทำงานตามมาตรฐาน เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับผู้รับบริการและคนไข้ สิ่งที่เกิดขึ้น ทำให้โรงพยาบาลสูญเสียชื่อเสียงอย่างใหญ่หลวง และสูญเสียความเชื่อมั่นจากประชาชน สิ่งนี้เป็นสิ่งเดียว ที่ดิฉันในฐานะของผู้นำองค์กร จะต้องดำเนินการ ตามกระบวนการเพื่อให้เกิดความยุติธรรม ดิฉันไม่ได้หมายความว่าประชาชนจะตำหนิการทำงานของหน่วยงานราชการไม่ได้ แต่นี่เป็นบทเรียนให้ประชาชน ได้รับทราบว่า เราสามารถจะช่วยดูแลระบบราชการได้ แต่เราจะไม่นำเสนอข้อมูลที่เป็นเท็จ เพื่อให้เกิดเพื่อทำให้หน่วยงานราชการเกิดความเสียหายไม่ว่าจะประเด็นใดๆทั้งสิ้นทั้งเรื่องชื่อเสียง นะคะซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ความเชื่อมั่น และมาตรฐานที่โรงพยาบาลได้สร้างมาตลอดไประยะเวลายาวนาน ของเราก็ สูญหายไปช่วงเวลาแค่ไม่กี่นาทีที่คุณได้เอาไลฟ์สดพวกนี้เนี่ยไปนำเสนอในช่องทางต่างๆ ทางโรงพยาบาลและคณะกรรมการบริหารของโรงพยาบาล ต้องดำเนินกิจกรรมพวกนี้จริงๆนะคะ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับผู้ปฏิบัติในโรงพยาบาลด้วยนะคะ เพราะว่าน้องที่ออกมาออกเหตุเนี่ยก็เสียขวัญกำลังใจทั้งสองคน ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับเหตุที่ต้องใช้มอไซค์นี่ ก็คือเป็นเป็นเรื่องปกติของทางโรงพยาบาลอยู่แล้วที่
เนื่องจาก ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เหตุปกติ แต่เนื่องจากว่าเป็นเหตุที่อยู่ใกล้โรงพยาบาล
อ๋อ
และจุดนี้เนี่ยเป็นเหตุที่ เคยเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง แล้วเป็นอุบัติเหตุที่รุนแรง เพราะฉะนั้น ที่ศูนย์สั่งการของในโรงพยาบาลเนี่ย จะสั่งการไปที่ศูนย์ อี เอ็ม เอส แล้วก็ศูนย์สว่าง แต่เนื่องจากการใช้มอเตอร์ไซค์เนี่ยใช้เวลาแค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีในการเดินทาง สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่รถ แต่หมายถึงคนและเครื่องมือ น้องทั้งสองคนตัดสินใจที่จะหยิบเครื่องมือ แล้วก็รีบวิ่งไปหาคนไข้ โดยใช้เวลาให้น้อยที่สุด ตอนนี้คนไข้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็น่าจะกลับบ้านได้ในเวลาไม่นานค่ะ
อ๋อครับเขามีความขัดแย้งส่วนตัวอะไรกับทางโรงพยาบาลไหมครับ
เอ่อ เนื่องจากว่าผู้ไลฟ์เนี่ยไม่รู้จักกับทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ของโรงพยาบาลเป็นการส่วนตัว แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะได้เป็นคนพื้นที่ คือไม่ได้มาอยู่ประจำที่พื้นที่อำเภอภูหลวงนะคะ ค่ะ เพราะว่าตัวดิฉันเองก็ออกเยี่ยมบ้าน แล้วก็สนิทกับคนในพื้นที่มากพอสมควรนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะมีอคติกับทางโรงพยาบาลอะไรหรือเปล่านะคะ ค่ะ
ครับครับ
ในระหว่างที่เกิดเหตุอ่า เราเราไป refer อยู่ ในเมืองเลยยังยังไม่กลับ
ครับ
ก็คือ เพราะว่ามันยังนี่เนาะพอดีมาพอหลังจากนั้นปุ๊บก็คือมาถึงมาถึงปุ๊บ ก็พอดีเห็นยังไม่ได้เข้าโรงพยาบาลพอเห็นเอ๊ะมันมีเกิดเหตุหรือเปล่าก็เลยเราก็เลยเข้าไปดูแต่ก็พอดีไปไปเจอน้องน่ะไลฟ์สดอยู่แล้ว
อืม
แต่ก็เห็นเจ้าหน้าที่ของเราอยู่อยู่นั่นสองคนละ เอ่อเข้าเข้าไปนะก็จะเป็นประมาณนี้
ครับ
เอ่อซึ่งมันเป็นวันหยุด เอ่อเจ้าหน้าที่ทำงานก็เลย จะมีน้อย
อืม
ก็ประมาณนี้แหละ
โอ้วันหยุดนี่ก็คือจะมีรถเหลือคันเดียว
ก็มีพนักงานขับรถคนเดียว
ครับอ๋อแต่รถมีสองคัน
ก็ประมาณนี้ก็คือ แต่แต่รถก็มีสองคัน
ครับ
ก็ ก็ถ้าถ้าเร่งด่วนจริงๆปุ๊บยังไงก็เขาก็จะต้องตามคนที่ที่เขาเวนออฟที่บ้านก็ประมาณนี้
ครับ
เอ่อ
ถึงถึงสามสิบนาทีเลยเหรอครับ
เอออันนี้ผมผมไม่รู้นะเพราะว่าทางโรงพยาบาลก็ไม่ได้แจ้งของผมมาก็ก็คือเพราะว่ารู้อยู่ว่าผมไป refer
อ๋อ
เอ่อยังไม่กลับก็ก็เป็นประมาณนี้ไปโรงพยาบาลเลยไปกลับก็ร้อยกว่าโล อย่างนี้
อ๋อตอนตอนที่พี่รับโทรศัพท์นี่ขากลับใช่ไหมครับ
คือคือไม่ไม่ไม่มีใครไม่ไม่ได้โทรหาผมเลยนะเพราะว่าผมในระหว่างผมติดภารกิจอยู่ติดปฏิบัติหน้าที่อยู่แต่ว่าผมมาเจอเอาผมก็เลยเอ่อเลี้ยวรถเข้าไปหาคนไข้
อ๋อขากลับมาเจอพอดี
คือคือใช่ประมาณอย่างนี้
อ๋อ
เอ่อในในวันนั้นน่ะ
ไม่มีใครแจ้งเลย
ไม่ไม่ไม่ ก็คือน่าจะทางโรงพยาบาลน่าจะแจ้งประสานของ เพราะว่าเห็นของกู้ชีพสว่างคีรีมาอยู่นั่นแล้วก็เจ้าหน้าที่พยาบาลของเราก็คือปฐมเบื้องหน้า ปฐมพยาบาลเบื้องต้นล่วงหน้าก็คือ เหมือนกับรอของรถ ของ สว่างคีรี
อ๋อ
เออเพราะว่าของเราก็คือปฏิบัติหน้าที่อยู่
อ๋อ
ก็ก็ประมาณนี้
ครับครับโอเคพี่อ่ะ
อืม ก็คือยัก อันนี้แต่ละก็เลยมันก็เลยเฮ็ดไปนะแต่ว่า
เหตุเกิดที่ทางเข้าโรงพยาบาลภูหลวงนะคะ ขณะนี้ผ่านไปแล้วสามสิบนาที เจ้าหน้าที่ยังมาไม่ถึงค่ะ อยู่หน้าโรงพยาบาลภูหลวงห่างแค่โรงพยาบาลสองร้อยเมตรนะคะ ยังไม่มีทำการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเลยค่ะ แล้วมาช่วยเจ้าหน้าที่ใส่ชุดแบบนี้มาเหรอคะ ผู้ป่วยไม่ได้สติแต่เจ้าหน้าที่ขับมอเตอร์ไซค์มานะคะ
สลบไหม
ไม่ได้สติเลยค่ะ
คนไข้ คนไข้ มาคนเดียวเหรอคะ ลุง ลุง คนไข้
ไม่ตายค่ะ แต่เจ้าหน้าที่รถโรงพยาบาลยังไม่มาถึงนะคะ ตอนนี้แจ้งไปสามสิบนาทีแล้ว
อ่าอย่าเพิ่งไลฟ์สดนะคะคนไข้ อันนี้คนไข้ เอาพลิกขึ้นหน่อยพลิกขึ้นหน่อยพลิกไปทางนี้ค่ะ
ปากแตกอยู่เลยเหรอ
ตอนนี้รถไปส่งคนไข้อยู่นะคะ รถโรงพยาบาลอ่ะ
ทั้งโรงพยาบาลมีรถคันเดียวเหรอคะ
อ่า ลุง คนไข้
ทั้งโรงพยาบาลน่าจะมีรถสำรองนะคะ
โรงพยาบาลบ้านนอกได้ ตอนนี้เขากำลังตามเสริมอยู่ค่ะ คนไข้คนไข้
เหตุเกิดที่ทางเข้าโรงพยาบาลภูหลวงค่ะ โรงพยาบาลทั้งโรงพยาบาลมีรถคันเดียว ไม่มีรถมารับผู้ป่วย บักล่าขับดีๆเด้อ ไทยบ้านใดคือเกตบ่รู้จัก รถโรงพยาบาลนะบ่มีบอกว่ารถไปส่งคนไข้ว่าซ่านเบิดโรงพยาบาลนะมีรถอยู่คันเดียว ตั้งสามสิบนาทีคนป่วยนอนทั้งแงบทั้งแงบอยู่กับบ่มาจักเถื่อ บริการดีจังโรงพยาบาลภูหลวงนะ บุรุษพยาบาลกับพยาบาลนะขี่มอเตอร์ไซค์มา เขาแจ้งไปต้องโดนแล้วนะมึง มึงเบิ่งเดินเนี่ยห่างเข้าโรงพยาบาลภูหลวงนะเกต เบิ่งเด้อคนตายแล้วรถยังเคยมา อันนี้บ้านนะคะ บ้านดิฉันเองค่ะ บ้านคนไลฟ์สดค่ะ ทางเข้าโรงพยาบาลภูหลวงค่ะ บ้านเรา นี่ทางเข้าโรงพยาบาลภูหลวงนะคะ อันนี้จุดที่เกิดเหตุค่ะ ช้ามาก